ครับ สวัสดีครับ ผมรักนิสสันฮอตเซลวันนี้ผมจะพาลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนำส่งรถ ALMERA รุ่น VL สีขาวมุกคันนี้ เป็นของคุณลูกค้าอภิชาติพบลาภลูกค้าอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งได้ติดต่อซื้อกับเราผ่านช่องทางออนไลน์นิสสันฮอตเซลของเรา แล้วก็เดี๋ยวก่อนผมจะพาไปดูรถคันนี้ ฝากคุณลูกค้าทุกท่านกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกช่องทางของนิสสันฮอตเซลเพื่อเป็นกำลังใจและติดตามช่องนิสสันฮอตเซลของเราด้วยนะครับสำหรับตอนนี้เดี๋ยวผมพาคุณลูกค้าไปดูรถคันนี้พร้อมๆกันก่อนครับ คุณลูกค้าได้ชมรถ Almera รุ่น วี แอล สีขาวมุกคันนี้แล้วหากคุณลูกค้าสนใจสามารถโทรสอบถาม ศูนย์ แปด สาม แปด สี่ เก้า หนึ่ง สอง ศูนย์ ห้า หรือจะ แอด ไอ ดี ไลน์ เลิฟเลิฟ หนึ่งสี่หกห้า สามารถปรึกษาแคมเปญหรือโปรโมชั่นกับเราได้เลยนะครับ หากคุณลูกค้าติดในส่วนของเงื่อนไขอาชีพหรือรายได้โทรสอบถามเราก่อน ในส่วนของการจัดไฟแนนซ์เรามีบริการรับจัดไฟแนนซ์ถึงที่บ้านและบริการจัดส่งรถให้ถึงที่บ้านเหมือนรถคันนี้เลย เดี๋ยวผมจะพาลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกท่านนำส่งรถ Almera รุ่น วี แอล สีขาวมุก จุดหมายของเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี เดี๋ยวไปส่งรถพร้อมๆกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมโอกาสหน้า ติดตามช่องนิสสันฮอตเซลของเราและรับชมคลิปในครั้งต่อๆไปสำหรับวันนี้ขอบคุณลูกค้าทุกท่านและสวัสดีครับ